ข่าวประจำวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ล่าสุด พรุ่งนี้มีเงินเข้า ต้อนรับเดือนธันวาคม เงินเข้าหลายรายการ กดเป็นเงินสดได้ รูดสินค้าก็ได้ วันไหนบ้าง ไปรับฟังพร้อมๆกันเลยครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆท่านที่เข้ามารับชมและรับฟังนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ คลิปวิดีโอนี้นะครับ จะมาแจ้งแล้วก็พูดคุยถึงในวันพรุ่งนี้นะครับ จะเข้าสู่ปีใหม่แล้วนะครับผม ธันวาคมเดือนสุดท้ายของปีแล้วนะครับ ก็มีเงินเข้านะครับสำหรับในวันพรุ่งนี้นะครับ แล้วก็มีเข้าหลายรายการเลย ส่วนจะเป็นวันไหนบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปรับฟังพร้อมกัน มีกดเป็นเงินสดได้ รูดซื้อสินค้าก็ได้ด้วยนะครับ ก็จากเมื่อวานนี้นะครับ ผมได้ทำคลิปวิดีโอเกี่ยวกับเรื่องของเงินบำนาญแห่งชาติ เงินเบี้ยยังชีพผู้สูงวัยผู้สูงอายุนะครับ เรื่องของรับเงิน สามพัน บาททั่วหน้านะครับ ว่าสถานการณ์ตอนนี้ไปถึงไหนแล้วนะครับ ใครที่ยังไม่ได้รับฟังก็กดเข้าไปรับฟังได้เลยนะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็กดเข้าไปรับฟังกันได้นะครับสำหรับใครที่พลาดตกตกหล่นไปนะครับผม ก่อนที่จะเข้าไปรับฟังเนื้อหาหลักของในวันนี้นะครับ ผมก็อยากจะสอบถามความคิดเห็นพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านนะครับ ถือว่าร่วมพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะครับ ก็ปีใหม่นี้นะครับสำหรับเดือนธันวานี้นะครับ อยากให้รัฐบาลเยียวยาหรือช่วยเหลืออะไรกันอีกนะครับ สามารถพิมพ์คอมเมนต์พูดคุยกันเข้ามาได้นะครับ ร่วมสนุกแลกเปลี่ยนความคิดเห็นพูดคุยกันได้นะครับ ก็ธันวาคมแล้วนะครับ เป็นเดือนสุดท้ายของปีนี้นะครับ อยากให้รัฐบาลเยียวยาช่วยเหลืออะไรก็พูดคุยเข้ามาได้นะครับ คอมเมนต์พิมพ์ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับผม นี่นะครับก็เป็นในส่วนของสิทธิ์บัตรคนจนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐสำหรับเดือนธันวาคม หกสาม นี้นะครับ ในวันพรุ่งนี้แล้วนะครับผมสำหรับสิทธิ์ของผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนเนี่ยนะครับ ประจำเดือนธันวาคมนะครับ จะมีวงเงินรูดซื้อสินค้าเนี่ยห้าร้อยบาทนะครับ ที่ทางรัฐบาลเพิ่มให้ในโครงการเพิ่มกำลังซื้อนะครับสำหรับผู้กู้ขออภัยครับสำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ หรือบัตรคนจนเนี่ยเพื่อช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับ โดยได้เพิ่มเป็นวงเงินในเดือนตุลาคมจนถึงธันวาคมนี้เลยนะครับ ให้เดือนนี้เป็นเดือนสุดท้ายแล้วนะครับผมสำหรับวงเงินรูดซื้อสินค้า ห้าร้อยบาทนะครับสำหรับวงเงินตรงนี้นะครับ เดือนสุดท้ายแล้วนะครับผมสำหรับผู้ผู้พิการนะครับที่รับเงินขอเพิ่ม สองร้อย บาทเนี่ยจะเป็นในส่วนของ e-money นะครับ ซึ่งวงเงินนี้สามารถกดเป็นเงินสดออกจากตู้ เอ ที เอ็ม ได้นะครับกำหนดจะเป็นในทุกๆวันที่ ยี่สิบสอง ของทุกเดือนนะครับ ก็คือวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคมสำหรับเงิน สองร้อย บาทสำหรับผู้พิการตรงนี้นะครับ จะเข้านะครับผม อันนี้ก็เป็นตารางนะครับ ให้เห็นภาพรวมนะครับสำหรับในเดือนธันวาคมนี้นะครับ ว่ามีเงินเข้าวันไหนบ้าง รายการไหนบ้างนะครับผมแล้วก็รายการไหนที่โดนตัดสิทธิ์บ้างเนาะ สิทธิผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจนประจำเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ วันที่หนึ่งรายการแรกนะครับ เป็นซื้อสินค้านะครับ วงเงินอยู่ที่ สองร้อย ถึง สามร้อย บาทนะครับ ระยะเวลานะครับจะทุกเดือนนะครับ เป็นวงเงินรูดซื้อสินค้าไม่สามารถกดออกมาเป็นเงินสดได้นะครับ รายการที่สองจะเป็นโครงการเพิ่มกำลังซื้อสำหรับในเดือนเนี้ยนะครับ เป็นเดือนสุดท้ายแล้วนะครับ ห้าร้อย บาทนะครับ เดือนธันวาคมนี้เป็นเดือนสุดท้ายแล้วนะครับ รูดซื้อสินค้า ห้าร้อย บาทนะครับ รายการต่อมาเป็น ค่าโดยสารนะครับ รถเมล์ รถไฟฟ้า รถบขสนะครับผม สามรายการนี้นะครับ ห้าร้อย บาทนะครับ อย่างละ ห้าร้อย บาทนะครับ สามรายการนะครับ ในวันที่หนึ่งนะครับ ก็ระยะเวลาเข้าทุกเดือนนะครับ ใช้เป็นส่วนลดนะครับ ตรงนี้เอาบัตรประชาชนของเราเนี่ยไปยืนยันสิทธิ์ใช้สิทธิ์ได้นะครับ ที่จุดจำหน่ายตั๋วได้นะครับสำหรับรถเมล์รถไฟฟ้า รถบขส รถไฟนะครับ รถบขสคือรถทัวร์เนี่ยนะครับ เอาบัตรประชาชนนะครับ แล้วก็บัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนเนี่ยไปยื่นนะครับ ที่จุดจำหน่ายตั๋วนะครับ เราก็จะได้ใช้สิทธิ์ตรงนี้ ห้าร้อย บาทนะครับ ก็ปีใหม่ก็สามารถเดินทางข้ามต่างจังหวัดได้ฟรีๆกันเลยครับ ห้าร้อย บาท ถือว่าเป็นวงเงินที่เยอะเลยทีเดียวนะครับ ก็ปีใหม่ก็เดินทางไปเที่ยวหาพ่อแม่พี่น้อง ญาติพี่น้องนะครับ ต่างจังหวัดกันนะครับผม สำหรับในวันที่หนึ่งนี้นะครับ ก็ มีเพียงเท่านี้นะครับ ต่อมาจะเป็นในส่วนของวันที่ สิบแปด นะครับ วันที่ สิบแปด จะมีเงินเข้า สอง รายการสามารถกดออกมาเป็นเงินสดได้ กดออกจากตู้ เอ ที เอ็ม นั่นเองนะครับผม ก็จะเป็นในส่วนของ ค่าไฟฟ้านะครับ ค่าน้ำประปานะครับ สองร้อยสามสิบ บาท และ หนึ่งร้อย บาท รวมกันเป็น สามร้อยสามสิบ บาทนะครับ ระยะเวลาตรงนี้เข้าทุกเดือนนะครับ สามารถกดออกมาเป็นเงินสดได้นะครับ แต่มีเงื่อนไขต้องสมัครสิทธิ์รับสิทธิ์ก่อนนะครับผม และสุดท้ายประจำเดือนธันวาคมนี้นะครับ วันที่ ยี่สิบ ยี่สิบสอง นะครับ ธันวาคม เป็นเงินในส่วนของกลุ่มผู้พิการนะครับ จะได้รับวงเงินอยู่ที่ สองร้อย บาทนะครับ ระยะเวลาเข้าทุกเดือนนะครับ กดออกมาเป็นเงินสดได้ แล้วก็ต้องสมัครรับสิทธิ์ด้วยนะกันนะครับผม สำหรับ เอ่อเดือนธันวาคมจะมีส่วนเพิ่มเติมอีกนิดนึง นั่นก็คือเงินในส่วนของเงินอุดหนุนบุตรผู้พิการผู้สูงอายุแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปวิดีโอแยกอีกทีหนึ่งนะครับ กลุ่มผู้พิการจะมีเงินแยกอีกต่างหาก แปดร้อย บาทนะครับผม แล้วก็สูงวัยสูงสุดจะได้รับที่ หนึ่งพัน บาทด้วยนะครับ แล้วก็เป็นเงินอุดหนุนบุตรด้วยนะครับ ก็รอติดตามได้เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นสรุปนะครับสิทธิ์ ของบัตรคนจนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ประจำเดือนธันวาคมนี้นะครับ ก็จะมี หนึ่ง วงเงินรูดซื้อสินค้านะครับ สอง เพิ่มวงเงินกำลังซื้อ สาม ส่วนลดค่าเดินทางนะครับ สี่ ส่วนลดค่าไฟฟ้า ห้า ค่าน้ำประปา และ หก เพิ่มเงินผู้พิการนะครับผม สำหรับส่วนลดค่าก๊าซหุงต้มนะครับท่านจะได้รับ สี่สิบห้า บาท เป็นเวลา สาม เดือนนะครับโดยจะจ่ายให้ในเดือนตุลาคม มกราคม เมษา และกรกฎาคมนะครับผม พ่อค้าแม่ค้าไม่ต้องตกใจไปนะครับ สำหรับสิทธิผู้ถือบัตรประจำเดือนธันวาคมนะครับ วงเงินเลือกซื้อสินค้าเนี่ยนะครับ เงื่อนไขผู้ที่มีรายได้ปีละไม่เกิน สามหมื่น บาท จะได้รับอยู่ที่ สามร้อย บาทนะครับ สำหรับผู้ที่มีรายได้ หนึ่งแสน บาทขึ้นไปเนี่ยจะได้รับอยู่ที่ สองร้อย บาทนะครับผม วงเงินนี้นะครับรูดซื้อสินค้าไม่สามารถกดออกมาเป็นเงินสดได้นะครับ ใช้รูดซื้ออย่างเดียวนะครับผม รายการที่สอง วงเงินเพิ่มกำลังซื้อนะครับ ห้าร้อย บาทนะครับ เป็นหนึ่งในโครงการเพิ่มกำลังซื้อให้ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ ที่รัฐบาลออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจ โดยมอบให้เป็นวงเงินรูดซื้อสินค้า ห้าร้อย บาทนะครับผม เดือนนี้จะได้รับวงเงินเพิ่มกำลังซื้อ ห้าร้อย บาท เป็นเดือนสุดท้ายแล้วนะครับผม ย้ำอีกครั้งนะครับ ต่อมาเป็นเงื่อนไขและรายละเอียดของรายการที่สามจะเป็นส่วนลดค่าเดินทางนะครับ รถเมล์ รถไฟฟ้า รถทัวร์ รถบขสนะครับผม อย่างละ ห้าร้อย บาทนะครับ รัฐช่วยค่าเดินทางให้ทุกคนที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนเนี่ย โดยจำแนกออกเป็นสองกลุ่มนะครับ คือ กลุ่มในตัวเมืองที่มีรถเมล์และรถไฟฟ้า ใช้ เจ็ด จังหวัดนะครับ และกลุ่ม ชนบทนะครับผม ก็คือต่างจังหวัดนั่นเองนะครับ ต่อมาเป็นในส่วนของค่าน้ำประปาและค่าไฟนะครับ ก็ สองร้อยสามสิบ บาทและ หนึ่งร้อย บาทนะครับ สองรายการนี้นะครับ ท่านต้องสำรองเงินจ่ายเองออกไปก่อนนะครับ แล้วในเดือนถัดไปรัฐบาลจะโอนเงินคืนมาให้นะครับ อย่างละ สองร้อยสามสิบ บาทและ หนึ่งร้อย บาทครับ ค่าน้ำค่าไฟ ค่าน้ำประปาเนาะ แต่ต้องลงทะเบียนด้วยนะ รับสิทธิ์ลงทะเบียนด้วยนะครับ ในส่วนนี้ ต่อมาเป็นเรื่องของ เงื่อนไขกลุ่มผู้พิการนะครับ กรมบัญชีกลางได้ประกาศเพิ่มเงินให้ผู้พิการขึ้นทะเบียนรับความพิการ โดยจะเพิ่มเบี้ยความพิการเนี่ยจากปกติ แปดร้อย บาทเป็น หนึ่งพัน บาทนะครับ ก็คือเพิ่มมา สองร้อย บาทนั่นเองตรงนี้นะ ก็อย่างที่ผมกล่าวเข้าไปข้างต้นเนาะ จะมีเดี๋ยวผมทำเดี๋ยวผมจะทำคลิปวิดีโอแยกเกี่ยวกับเรื่องของกลุ่มผู้พิการสูงวัยเงินอุดหนุนบุตรตรงนี้แยกออกมาอีกทีนะครับผม ก็กลุ่มผู้พิการอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ปรับเพิ่มได้รับเป็น หนึ่งพัน บาทนะครับ ผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐปรับ ช่วยอีก สองร้อย บาทนะครับ สำหรับกลุ่มผู้พิการที่อายุไม่เกิน สิบแปด ปี และไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ จะไม่ปรับนะครับผม ก็คือได้รับแค่ แปดร้อย บาทนะครับผม โอเคครับ ก็มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะครับ ก่อนจากกันนะครับ ย้ำอีกเช่นเคยนะครับ ก็เข้าสู่เดือนธันวาคมแล้วนะครับ ปีใหม่นี้อยากให้รัฐบาลเยียวยาหรือช่วยเหลืออะไรกันอีกก็พิมพ์คอมเมนต์มาใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับ พูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะครับ แล้วก็สุดท้ายนี้ก่อนจากกันนะครับ ใครที่ฟังมาถึงตรงนี้แล้วโปรดช่วยกดไลค์กดแชร์คลิปวิดีโอนี้ส่งต่อๆกันด้วยนะครับ ถ้าเห็นว่ามีประโยชน์นะครับ มีสาระนะครับ และเป็นประโยชน์ก็รบกวนด้วยนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้เกี่ยวกับเรื่องของมีเงินเข้านะครับในเดือนธันวาคมต้อนรับปีใหม่เนาะเดือนธันวาคมมีหลายรายการเลย ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับฟังครับ สวัสดีครับ
หากใครมีคำถามเพิ่มเติมหรือว่าข้อสงสัยก็สามารถเม้นใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะครับ ทั้ง YouTube และก็ Facebook นะครับ ใต้คลิปนี้เลยนะครับ สามารถเม้นสอบถามคำถามปัญหาต่างๆ นานาได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องการได้รับเงินช้าหรือว่าไวนะครับ แนะนำอย่าทักข้อความไป ถ้าทักข้อความไปแล้วไม่มีทางตอบแน่นอนนะครับ เพราะว่าระบบข้อความของ ข่าว สามทีวี ทั้ง YouTube แล้วก็แชท Facebook ล่มนะครับ เพราะว่าพ่อแม่พี่น้องเล่นทักกันไปวันหนึ่ง สองสามร้อยข้อความนะครับ มองไม่เห็นเลยนะครับ ขาวโพลนไปหมดเลย แนะนำให้เม้นใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ ถ้าใครรู้ก็สามารถช่วยมาเม้นตอบคำถามแล้วก็บอกเพื่อนหน่อยนะครับ ก็ช่วยๆกันเนาะนะครับ ข่าว สามทีวี ก็ตอบไม่ไหว คำถามของท่านจะถูกนำมารวมกันแล้วก็ตอบคำถามในคลิปวิดีโอถัดไปนะครับ แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปนะครับสำหรับคำถามที่พ่อแม่พี่น้องที่จะจะถามกันในคลิปนี้นะครับผม